สวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมหนุ่มเสกคนใต้นี้นะครับ ก็คลิปนี้ครับ หนุ่มเสกก็เอาเรื่องราวของต้นมะม่วงครับ มาแหลงเรื่องสมุนไพรกันสักนิดลาวนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็ยังไม่รู้นะครับว่า มะม่วงก็เป็นสมุนไพรครับ เดี๋ยวชมดอกมะม่วงก่อนนะครับ นี่ครับ เต็มต้นกับดอกมะม่วงครับ ก็ต้นเอียดเลยครับ แต่ว่านั่นเลยครับ ออกดอกเยอะมากนะครับ ก็โบราณนะครับ ก็เชื่อกันว่ามะม่วงก็เป็นไม้มงคลนะครับ ถ้าว่าปลูกทางใต้ของบ้านนะครับ ก็จะทำให้มีความร่ำรวยนะครับ มีความร่ำรวย นั่นก็เป็นความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อของคนแต่ก่อนนะครับ นี่ครับ ให้ได้ดอกก่อนนะครับ ได้เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า ทางด้านสมุนไพรนะครับ ของต้นมะม่วง มีหลายอย่างครับ นี่นะครับ ดอกมะม่วงก็เป็นสมุนไพรครับ มีสรรพคุณทางยาเหมือนกันแหละครับ ใช้แก้อาการท้องร่วง แก้เบาหวาน แก้บิด กระเพาะอักเสบครับ แล้วก็มาเปลือกต้นลาวครับ เปลือกต้นมะม่วงนะครับ ก็ช่วยแก้ไข้ตัวร้อนนะครับ แก้ไข้ตัวร้อน ก็เปลือกแบบนี้แหละครับ ก็ใช้เปลือกต้นพอประมาณครับ มาต้ม เอาน้ำมากิน ก็ช่วยรักษาอาการแก้ไข้ตัวร้อนได้ครับ แก้ไข้ตัวร้อนได้ ส่วนใบอ่อนนะครับ ใบอ่อน แล้วก็เปลือกต้นนะครับ ของต้นมะม่วงนะครับ ก็ยังเอามาชงนะครับ กินแก้ปวด หรือว่าอมนะครับ อมแก้เจ็บคอก็ได้ครับ แก้เจ็บเหงือกก็ได้ เอามาชงกับน้ำร้อนนะครับ เอามาชงกับน้ำร้อน หรือว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับ เพื่อนๆหลายคน มีบาดแผลนะครับ ก็ใช้ได้ครับ ใบมะม่วงนะครับ ก็ใช้ได้ โดยการตำมะพอกหรือว่า ต้มน้ำ เอามาล้างแผลแล้วครับ ใบมะม่วงนะครับก็มีสรรพคุณในการแก้ลำไส้อักเสบครับ ก็ใช้ใบมะม่วงเนี่ยครับประมาณ1กำมือเอามาต้มกินครับ นี่แหละครับสรรพคุณของต้นมะม่วง ที่หนุ่มเสกพามาบอกหลักการซื้อกับเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การที่มาจ่ายมากินกันนะครับ ก็ควรศึกษาขนาดการกินวิธีการจ่ายถูกต้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ